สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาปลูกผักบุ้งค่ะ แต่เป็นการปลูกผักบุ้งโดยใช้รากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะต่ายก็เคยพาปลูกอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะพามาปลูกอีกค่ะทุกคนรากผักบุ้งที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ส่วนรากไม่ได้ใช้ ตัดทิ้งแบบนี้เนาะก็จะเอาไปทิ้งเลยก็เสียดายค่ะ เอามาปลูกนะคะ เขาก็จะได้เกิดมาให้เราได้เก็บกินอีกครั้งถึงสองครั้งก็ก็ยังดีเนาะทุกคน อันนี้แต่เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ขอพรวนเพิ่มสักหน่อย เนี่ยค่ะ คือปรุงดินให้พร้อมนะคะ เวลาเราจะปลูกอะไรมันก็ง่ายค่ะทุกคน นี่ ปลูกเลยนะคะ แบบง่ายๆ จิ้มจิ้มลงไปเลยค่ะ เกิดง่ายค่ะทุกคน ผักบุ้ง เป็นผักที่ปลูกง่ายสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกได้หลายวิธีค่ะ จะปลูกโดยการชำรากแบบนี้ก็ได้นะคะ ปลูกโดยใช้รากแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้เมล็ดก็ได้ค่ะ ปักปักไปเลยง่ายๆแบบนี้เลย เป็นผักบุ้งที่แม่ซื้อมานะคะ จากร้านที่เขาขายอาหารสดเนาะ เสียดายรากค่ะ ต่ายก็เลยเอามาปักชำค่ะ พืชที่ปลูกโดยการชำรากแบบนี้ก็มีอยู่หลายชนิดนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นต้นผักชีฝรั่งค่ะ ผักบุ้งค่ะ แล้วก็พวกหอมค่ะ แล้วก็ผักบุ้งเนี่ยเขาปลูกในน้ำก็ได้นะ ปลูกโดยการใช้ดินก็ได้นะคะ อ้าว ไม่เต็มล้อยางนะคะทุกคน ได้เท่านี้นะคะ ไม่เต็มล้อยางเนาะ ก็ยังมีพื้นที่ส่วนทางโน้นนะคะ ที่ยังปลูกไม่เต็มนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ปลูกเท่าที่เรามีก่อนได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมดินไว้นะคะ เวลาเรามีอะไรจะปลูกเนี่ยมันก็สะดวกรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ วันนี้แต่จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะ เก็บไว้เอามารดราดพืชผักค่ะ เก็บได้หนึ่งมื้อค่ะ มื้อเช้าเมื่อสักครู่เลย นี่เลยค่ะ น้ำซาวข้าวที่ได้เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปผสมด้วยนะ ก่อนใช้ก็เขย่าทุกครั้งค่ะ สีแดงสดเข้มมากนะคะ ขวดนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู แดงสดเข้มมากๆเลยค่ะทุกคน สีสวยมากนะ ขวดนี้ใส่ไปเลยกะเอานะคะ นี่ บำรุงตั้งแต่เริ่มไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน น้ำซาวข้าวเพิ่งเก็บเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ราดรดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้น้ำซาวข้าวราดรดอย่างเดียวได้เลย น้ำซาวข้าวเนี่ยรดพืชผักได้ทุกวันค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วนะคะทุกคน ใครที่ปลูกพืชผักไว้นะคะ อย่าลืมเดินดูแปลงผักบ่อยๆเนาะ บางทีพืชผักอาจจะขาดน้ำนะคะ ดินแห้งเนาะ อาจจะเพิ่มเวลาการรดน้ำก็ได้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยต่ายก็รดน้ำในสวนแปลงผักเนี่ยวันละครั้งค่ะ ทุกวันนี้ก็จะเป็นเช้าเย็นเลย เดี๋ยวจะขอรดให้ชุ่มเลยนะคะ ปลูกครั้งแรก ลงครั้งแรกก็รดให้ชุ่มไปเลย อ้าว เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้ชวนมาปลูกผักบุ้งโดยใช้รากค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาเจริญเติบโตขึ้นมาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ปลูกง่ายจริงๆค่ะ ใครยังไม่เคยลองวิธีนี้ก็ลองดูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ